เดี๋ยว เปิดคลิปมาทำไมเออพายุทะเลทรายต้องมาด้วยวะเนี่ยเอาละก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gas Station นะครับก็เดี๋ยวใน part part นี้นะครับ เราก็จะมาเคลียร์ไอ้ quest การท้าทายตรงนี้กันนะครับตรงนี้ก็เหลือแค่ไอ้โรงซ่อมนะครับตอนนี้ผมทำได้ไปแล้วสิบสี่แล้วก็เอาอีกแล้วพายุทะเลทรายนะฮะก็ยังจำกันได้ครับหลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่มีเกิดอุบัติเหตุไอ้รถคว่ำขึ้นมา <laughs> แล้วตรงนั้นผมก็ต้องไปช่วยแล้วเกิดอ่าถ้าผมไม่ช่วยนะฮะรถก็ติดอยู่อย่างนั้นนะฮะ โอ้โหบอกเลยวุ่นวายกันเลยทีเดียวเชียว นะครับเดี๋ยวเรามาเคลียร์ไอ้ quest ตรงนี้แล้วก็อัปเดตปั๊มเป็นเลเวลห้าแล้วก็มันจะได้อัปเดตนู่นนี่นั่นได้หมดหมดสักทีนะครับ เอ่อเราน่าจะอัพได้ถึงเลเวลห้ามั้งไม่รู้อะปั๊มนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยว เปิดเอ่อ ลงน้ำมันก่อนนะครับแล้วก็จะจ้างพนักงานมา น้ำมันรถยนต์โอเค คือจะปั๊มเงินนะตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปปั๊มเงินนะครับ ของหมดอีกแล้วคือองค์จริงของหมดโคตรเร็วนะครับตั้งแต่ไอ้เนี่ยผมทำที่จอดรถเพิ่มอ่ะนะฮะ โคตรจะเร็วจัดแล้วก็พายุทะเลทรายมาอีกแล้วไม่รู้ว่าจะเกิดบ้าอะไรขึ้นอีกนะฮะ ภาวนาอย่าให้มันเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วกัน <laughs> ขี้เกียจไปเคลียร์นะฮะ อืม โอเคหมด เอาจมฮะ โอ้โหแค่นี้ร้องโอ้โห ตัวซะใหญ่มึงร้อง โอ้โหโดนถุงขยะทิ่มเฉยๆมึงร้องนะ นึกว่าไม่ทัน พนักงานมาล้างรถอีกแล้ว ทุกคนสั่งของก่อนตอนนี้อะไรขาดขนมกับพวกน้ำนะฮะเอออย่าพึ่ง เดี๋ยวไอ้ชั้นน้ำนี่รู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวกระดาษตรงนี้เหรอ เฮ้ยว่าแล้วไปลอยเลยตรงนู้น อ่าชั้นใส่น้ำพวกน้ำอัดลมเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นแค่ชั้นธรรมดานะไม่ใช่ชั้นใหญ่เหมือนไอ้ชั้นขนมอ่ะเออทำไมตอนแรกผมไม่เอาชั้นใหญ่มาเลย โอเคงั้นเอามาเลยฮะ นี่ชั้นใหญ่มา หรือมันเพิ่งอัพขึ้นมาก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคงั้นไปสั่งของเพิ่ม ที่จะสั่งนะครับน้ำอัดลมนี่แหละ สั่งมา แค่นี้พอนะมันสามสิบอย่างละสามสิบ นี่มาเพิ่ม โอเคแล้วก็ขนม อืม แว่นตาเออหมวกหมวกขายดีครับแล้วก็แพงด้วยหมวกอ่ะ นี่มา มา นี่มาด้วย เกินโควต้าไหม เลยฮะ เลยอีกแล้ว เออมันสุดอะเออเอาอะไรออกอะ เอาน้ำออกแล้วกันน้ำไม่ออกเออขนม น้ำ พอดีป่ะ โอเคพอดี โอ้วุ่นวายกันเลยทีเดียวเชียวเฮ้ยเดี๋ยวผม ยังไม่ได้สั่งล้อยนต์ สั่งได้เปล่าวะเนี่ยอ่าเมื่อกี้รู้สึกว่ากระจกนะครับจะขาด ได้เปล่า กระจก เฮ้ยหรือว่าคลังมันแยกกันอะ พวกกระจกกับล้อยาง เอางั้นสั่งมาครับถ้ามันไม่เลย <laughs> ยางยนต์มาอีกอ่ากระจกกระจก สั่งดูโอเคได้ครับ มันก็จะเป็นส่วนของแค่ของมันนะครับอันนี้ก็รอแค่ของบนทรง อ่ารู้สึกว่าพายุทะเลทรายจะแบบผ่านไปด้วยดีแต่มันจะมีติดตัวเนี้ย นิดเดียวนิดเดียวนะไม่น่าจะทำให้รถคว่ำหรอก <laughs> เออรถคว่ำนี่ก็แย่เลยเฮ้ยเดี๋ยวลูกค้า โอ้โหนั่นไงนั่นไงว่าแล้วนะ <laughs> นี่แหละปัญหาที่ผมเกลียดไอ้พายุทะเลทราย อ่าบอกแล้วฮะให้ผมซ่อมให้ก็แล้วไม่งั้นถ้าให้ผมซ่อมให้นี่คือไม่ติดนะฮะ <laughs> ปล่อยเขาไปงั้นแหละนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวผมขอเคลียร์ของก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยไปช่วยเขานะครับโอเค อ๋อครับรู้สึกว่าไอ้รถอ่าที่มันติดทรายตรงนั้นอาจจะเป็นเหตุอีกแล้วนะครับ บอกแล้วทะเลทรายมาเถื่อนี้ผมวุ่นวายกันเลย <laughs> แล้วก็มีเออทัวร์มาลงอีกแล้วนะฮะโอเค ทัวร์ลงก็จะเพิ่มสินค้าที่ร้านเราไปได้อีกตัวนี้ตังค์ผมยังเหลือๆอยู่นะฮะ ลูกค้าครับยังไม่พอใจกับผมต้องไปช่วยคนอันเนี้ย โอเคพอใจแล้วอืม รถไอ้นั่นบนอยู่ไหนอะ เดี๋ยวไอ้คนที่อยู่ลงรถไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวผมขอน้ำมันจากปั๊มเราก่อน เอาไม่ว่างเออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ไม่ว่างเอา เฮ้ย คือเราต้องไล่พนักงานไปก่อนเราถึงจะเอาน้ำมันได้ มันไม่ใช่นะ คือปั๊มปั๊มผมเองเออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันน่าจะไปไว วันน่าจะไปไวเดี๋ยวขอถอยหลังไปเลยฮะเราจะไม่เลี้ยวไม่งั้นมันจะเปลืองน้ำมันมากเอ้า แป๊บหนึ่งเอ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าไปนู่นอย่าไปมันจะชนไอ้นี่ แป๊บหนึ่ง ถึงเปล่าโอเค ไปได้ เออ เอาเดี๋ยว ติดอะไรอีกอะ อย่าให้ผมต้อง เอาเดี๋ยว เทในนี้ไม่ได้อีกโอ้จิบหาย ขยะในร้านก็เต็มโอ้วุ่นวายจังวะ เออเดี๋ยวผมต้องออกก่อนนะไม่งั้นอ่าลูกค้าเขาจะเหม็นได้แล้วก็เขาจะออกจากร้าน คือแล้วคือบอกตอนนี้ฮะร้านผมเต็มเลย คือมีโอ้ย ไอ้รถก็ติดร้านก็ต้องดูไม่มีใครมาช่วยดูเลย พนักงานก็มีแค่สองคน เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้พนักงานคนหนึ่งมันแอบไปงีบหมอ ว่าแล้ว โอเคอ่าเดี๋ยวผมช่วยแป๊บเด็กช่วยแป๊บเด็กผมได้ผมได้ ไอ้แว่นตา พนักงานแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งไปพักพักได้ครึ่งหนึ่งก็มาก่อน มากลอนเริ่มงานกลอน เลยเติมน้ำมันอยู่อะเปล่าเปล่า โอ้ยทำไมหมดวุ่นวายจังวะเนี่ย เกี่ยวอะไรกว่านี้ โอ้ยความสะอาดก็ต้องทำความสะอาด สกปรกจัด เออ เดินกันไม่เช็ดเท้ามาหรือไงครับ ทำไมล่ะ <laughs> ทัวร์ยังไม่ไปเลยฮะพอติดไอ้ดีอยู่ <laughs> โอ้โหขนมในร้านนี่รถเป็นแผงเลย โอเคฮะเอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมไปเคลียร์ตัวนี้ก่อน จะถอนน้ำมันเติมอ๋อน้ำมันเติมได้แล้วอ๋อที่เติมไม่ได้เมื่อกี้เพราะมันไม่ว่างนะฮะโอเค เอ้ย <laughs> คันหนึ่งไปได้อีกคันหนึ่งติด เฮ็ดเกียเอ้ย วายจัง โอเคก็รู้สึกว่าความวุ่นวายในร้านผมก็รู้สึกว่าจะหมดแล้วนะครับ ทัวร์ก็กลับแล้วอ่าแล้วก็ไอ้ตรงที่รถติดตรงทะเลทรายนั้นก็เคลียร์นะครับก็ตอนนี้ก็จะมาเก็บกวาดในร้านแล้วแหละโอ้โห บอกเลยคุณจะวุ่นวาย <laughs> ถ้าวุ่นวายแต่ละทีนี้คือต้องให้พนักงานมาช่วยไม่งั้นคือเราจมดิ่งแน่ โอ้จะร้านพอดีนะครับ คือเวลาจะร้านนี้ผมจะไม่ปิดร้านเอิม ไอ้ตรงนี้ตรงตรง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ เดี๋ยวเก็บนี่แป๊บนึงนะครับ อันนี้วางนี่ก่อนวางแป๊บนึงแล้วก็จะเอาชั้นวางนี้มาใส่เลย มันจะล้นเอ้ยล้นว่ะ อืม วางไว้ข้างหลังนี้ปะ เดี๋ยวแป๊บนึงงั้นเอาตู้เดิมมา โอเคครับตู้เดิมไว้อย่างนี้แหละ ก็เอ้ย เอ้า หลุดอีก อยู่ไหมอยู่ <laughs> นึกว่าจะไม่อยู่แล้วเชียว โอเค ก็ วางไว้เป็นเหมือนเดิม เต็มพอดีฮะแล้วก็ทุย ชั้นวางใหญ่มา ไปตรงนี้เลยฮะน้ำเดิม แอลกอฮอล์ด้วยอันนี้ด้วย ถ้าเอาตัวเล็กมาใส่นี่มันจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรมันสวยดีครับแบบมันเรียงเอ้า ทำไมนี่มันเขาไม่ติดไม่ชิดเลย ชิดฝั่งนี้ก็ได้วุ้ยอ่าโอเค ไม่มีอะไรเพิ่มนี่ก็ไม่มี ก็ไม่มีขนมหมด ลูกค้าครับยังไม่พอใจอีกหรือครับ เอาล่ะรู้สึกว่าจะถึงเวลาแล้วแหละที่ผมจะต้องอัพโกดังนะฮะเอ้า ขนมโอ้โห ไม่พอนะฮะที่เก็บผมอะไม่พอสักอัน เดี๋ยวขอไอ้เขียนนี้แล้วก่อนเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเอาใส่ข้างหน้าก่อนข้างหลังคือเป็นของสต็อกไว้นะครับ เต็มแล้วก็ ยัดข้างหน้าฮะนี่เอ้ยยัดข้างหลังหรือ คือข้างหลังเอ้า หลุดมือเฮ้ยเดี๋ยวลูกค้าจะหยิบไหม ลูกค้าครับลูกค้าจะหยิบไหม ผมจะไว้ข้างบนอ่ะ อ่ะโอเค เอาละเดี๋ยวเราไปอัพเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหลูกค้าเต็ม พนักงานผมไปไหน จ่ายตังค์แล้วก็จ้างเขามาเลย แคชเชียร์นะแคชเชียร์เราใช้คนเก่าคนเดิมเรา <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวมาดูไอ้อัปเกรดดีกว่าผมจะอัปเกรดไอ้โรงเก็บอ่ะ อันนี้อัปเกรดปั๊มป่ะ ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตรงไหนอ่ะเอ่อที่มันเป็น เอ้ยนี่นี่บ้านเลยต้องเข้าบ้าน <laughs> โอเคมาดูโกดังซิว่า อัพเท่าไหร่อุ้ยสี่ร้อย มีปัญหาคือผมต้องการที่เก็บของ พร้อมพร้อม เรียบร้อยที่เก็บของเว็บสามคือจะได้จุพวกขนมอะไรได้เยอะๆดูซิมันอัพเพิ่มได้เปล่า ไม่ได้อ่ะ คือต้องเป็นเว็บห้าใช่ปะ คุณต้องมีสถานที่เอ่อสถานที่ที่สูงขึ้น คือเราต้องอัปเกรดไอ้ตรงนี้เพิ่มเออ
No, no, no.
เฮ้ยใครไม่พอใจกูเนี่ย อันนี้อัปเกรด อ่ะอัปเกรดเวิร์กช็อปเราเลย นะครับ ว้าวแล้วเราจะสร้างอะไรเพิ่มเอ้ยไม่ใช่สร้างคือสามารถซ่อมรถเพิ่มได้อีกนะฮะไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรเดี๋ยว เราก็โอ้ ลูกค้าพอใจอะไรวะเดี๋ยวเราแป๊บนึงฮะ รู้สึกมันจะมีอะไรอ่ะอันนี้จ่ายค่าจ้างใช่ปะ น่าพนักงานพอใจอีกแล้วฮะรู้สึกว่าเขาจะเช็คช้าแล้วเนี่ย จ่ายเบี้ยประกันไอ้นี้ไม่รู้นะคืออะไรเดี๋ยวผมลองจ่ายดูว่า คืออะไร เบี้ยประกันอ๋อคือ ไอ้นี่ฮะ มัน อ่า มันคือไอ้เวลาพักผ่อนอ่ะเออคือแบบจ่ายเบี้ยประกันความหมายก็คือแบบทำงานได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ตายเลยประมาณนี้แบบจ่ายการตายเลยประมาณนี้ไป <laughs> เออแบบ จ้างเขาให้แบบเออทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนเรานะ คนบ้าอะไรทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมง <laughs> ไม่ใช่คนแล้วไอ้ท่านั้นนะฮะโอเค อ่ะเดี๋ยวมาดูไว้โรงซ่อมเรานะฮะว่ามัน จะทำอะไรบ้างอีกอย่างหนึ่งมันคืออะไร ไอ้นี่คืออะไรอะ แคสแบตเตอรี่เหรอ อ๋อน่าเป็นแบตเตอรี่เปลี่ยนถ่ายแบตเตอรี่ด้วยนะครับครั้งนี้ นี่เราสามารถทำเพิ่มแล้วก็จะได้ตังค์เพิ่มด้วย แล้วก็จะแบบทำเยอะกว่าเดิมนะฮะโรงซ่อม <laughs> ตอนนี้ก็จะมีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็เปลี่ยนล้อนะครับ แล้วก็ลบรอยเปลี่ยนกระจก มีประมาณนี้นะฮะใน เออไอตัวเนี่ยไอตัวช็อปเรา รออีกหนึ่งข้าง แต่มันคงไม่ได้ใช้ในไอในคันนี้นะมันจะเป็นคันต่อๆไปด้วยนะถึงจะใช้ แบตให้เราเปลี่ยนถ่ายแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าอัพสุดแล้วมันจะได้ทำอะไรบ้าง <laughs> เดี๋ยวขาดอะไรเนี่ย กระจกกับรอย ยิ่งทำเยอะก็ยิ่งได้ตังค์เยอะแต่ก็เสียเวลาไปอีก นะครับ โอเค ลบรอยลบรอย เคลียร์โอ้กระจกแตกทั้งสองบาน ไม่ชนอะไรวะเนี่ย คือจริงขับรถเป็นไหม <laughs> เออ โอเคเดี๋ยวเล่นสี่ร้อย แล้วก็เคลียร์ขยะด้วย ขยะ เอาจมหายก็โอเคฮะไม่ต้องเก็บ <laughs> เอาเราเดี๋ยวมาดูไอ้ของในร้านนี้แล้วกันร้านเวิร์กช็อป ยางนี่ผมพอมีเยอะอยู่กระจกนี่ไม่ค่อยจะมีฮะ หยิบมาฮะกูดังเราแบบเยอะ ถ้าตังพอก็ซื้อไป <laughs> น้ำมันเครื่องเพิ่มสักนิดหนึ่งนะครับแบตเตอรี่นี่ไงอ๋อนี่ไงมันจะมีไอ้ น้ำหล่อเย็นแล้วก็หัวเทียนนะฮะ คือซองอันนี้ก็เป็นเลเวลห้าคือเราต้องอัพเวิร์กช็อปเป็นเลเวลห้า ถึงจะแบบสูงสุดแบตเตอรี่มาสักเอิมประมาณนี้ ที่ใช้บ่อยก็จะมียางนะฮะตัวนี้เพิ่ม ไม่ปลาเขาสี่พันแล้วเหรอโอ้พันเก้าเหลือๆแล้วของในโกดังเราสามารถเก็บไปถึงหกร้อยนู่นนะ จัดมา ให้แค่ เดี๋ยว ยางรถยนต์มันน้อยเกินอ่ะเอาจะมีเอ้ยคือราคายางรถยนต์ลดนะฮะตอนนี้ เท่าไหร่แล้วยี่สิบเส้นโอเคครับ สองพันเก้าอู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลดลดลด อ่าแบตเตอรี่ด้วย ซื้อของไม่ดูเลยนะฮะ สองพันห้าเลยแล้วกัน <laughs> โอเค อ่าแค่นี้พอนะครับ ไป <laughs> ซื้อของบ้านอะไรไม่ดูตังค์ตัวเองเลยนะฮะ แล้วก็ปุ่ม นี่ไอ้เครื่องมือเดี๋ยวจะไปซื้อตัวนี้กันว่ามันคืออะไร ไอ้ควันลมนี่อยากรู้ฮะมันคืออะไรต้องซื้อควันลมซื้อแล้ว เอาแล้วคือ อะไรอ่ะ เอ่อไม่สามารถใช้ควันลมเมื่อเปิดสถานีเหรอ ใช้ยังไงอ่ะคือไปใช้กับอะไร โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับว่าควันลมใช้กับอะไร มันต้องเปิดสถานีแล้ว มันต้องใช้อะไรอ่ะ
Good job.
เอาละรู้สึกว่าคันนี้จะเป็นคันสุดท้ายแล้วแหละนะครับที่เราจะได้ อัปเกรดปั๊มเราสักที่นะฮะก็มาเขียนตรงนี้กันให้เสร็จเลย สุดท้ายแล้ว เนี่ย ไอ้ผมสงสัยอย่างเดียวนะว่าทำไม ลงรถกับไอ้ที่ล้างรถอะทำไมมันต้องเข้าพร้อมกันนะครับ <laughs> มีที่ซ่อมรถทีไรนี่คือต้องมีเออ คันที่มาล้างรถเอ้าเดี๋ยว ชิบหายแล้ว โอ้มัวแต่พูดไม่ดูเลย อ่ะเออจับยัดได้อยู่ คืออะไรที่ต้องเปลี่ยนเอ้า มาเปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องกับล้อแค่นี้หรือครับ ให้ผมพูดพร่ำซะตั้งนาน โอ้โหเลยนิดนึงไม่เป็นไรฮะโอเคงานเสร็จสมบูรณ์ Night Vision อ่าอัปเกรดปั๊มมันของคุณเป็นเวลห้าอ่าเรียบร้อยได้เวลาอัพ ตังค์เราน่าจะพอ นะครับแล้วก็นี่คือบอกเลยผมตูนเสบียงไว้อย่างเยอะเลยนะครับดูดิ คือบอกเลยคลังก็อัพแล้วนะครับ คือมีเท่าไหร่ยัดให้หมดอ่ะเออมันไม่ต้องขึ้นไปก็ได้นี่หว่า นี่ฮะกี่กล่องดู สามกล่องเข้าไปแล้ว สี่กล่องฮะพร้อมเปิดร้านน่ะเปิดแบบยาวๆอ่ะนะ โอ้โห ขนอ่าหมดพอดี โอเค ยกไปเลยจะได้ปิดร้าน โอเคโอเคปิดไปไปเร็ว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  คือผมต้องลอยรถออกไปก่อนไม่งั้นไอ้ประตูบานนู้นไม่ค่อยจะปิด <laughs> มันปิดเร็วกว่ารถที่ออกไปโอเคเดี๋ยวไอ้คนล้างไว้นี่แหละนะครับ เดี๋ยวไปดูอัปเกรดร้านกัน อ้าวมันอัปเกรดอะไรอัปเกรดปั๊มเหรอ คือมันพ่วง เฮ้ย เดี๋ยวอัปเกรดไปเลยฮะไม่ต้องรอพันห้า คือจะบอกว่าร้านผมปิดนะแล้วไอ้ ทัวร์มันมาทำเพื่อ <laughs> มาทำไมไม่ได้จะให้มา โอ้โหดูมันมาโอเคงั้นพนักงานผมเฮ้ยเดี๋ยวกว้างกว่าเดิมแฮะ ตัวนี้ย้ายได้ไหมเนี่ย ตัวย้ายไม่ได้โอเคงั้นอ่าไปดูไปดูพนักงานพนักงานมานะ มาดูเลยครับแคชเชียร์คือผมขี้เกียจมา แล้วก็ ปั๊มน้ำมันอย่าเพิ่งเปิดดีกว่าครับขี้เกียจนะ โอเคผมเปิด เออคือเออมันก็มานี่ผมไม่ได้ปิดไอ้เอ้าเดี๋ยวทำไมมันเต้น เอ้า มันไม่เข้าร้านอ่ะ ไปไหน เข้าไปห้องน้ำก่อนเหรอ <laughs> เออผมเริ่มลืมเปิดร้านอ่ะ โอเคไม่เป็นไรครับงั้นเดี๋ยวอะไรมีใส่มาก่อน พรุ่งนี้มาทีไรวุ่นวายกันเลยทีเดียว ขยะก็จะเต็มเฮ้ยนี่เต็มแล้ว อือ โดนไปเลยไง ถ้าใครจะล้างรถปล่อยงั้นแหละผมไม่ไปล้างหรอกขี้เกียจล้างนะครับ <laughs> โอเคตอนนี้คืออัปเกรดร้านนี่ก็คือร้าน ข้างหลังนี้ใหญ่ขึ้นข้างนี้ก็เหมือนเดิมอ่ะ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมไง อืม เดี๋ยวลุงโทรมา ลุงโทรมาทำไม ฮัลโหลครับ
I must admit, the progress you are making is something
ฉันต้องยอมรับความ
There's no shame in calling
คืบหน้าของคุณเป็นสิ่งที่ชื่นชม ไม่มีความลายที่กำลังจะโทรหาคุณมากกว่าครอบครัว พันมิตรทางธุรกิจแต่คุณยังเป็นหนี้ฉันอยู่หรือเปล่า สบายใจได้ มีเงินแล้วโทรหาฉัน อันนี้ไม่รีบเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยอยู่ๆเป็นหนี้ เอาชิบหายแล้ว โอ้โห อัปเกรดปั๊มไปเฉยผมเป็นหนี้แล้ว เอาแล้วไงฮะนี่ทั้งหมดห้าพันเหรียญ มันจะสวยซ้ำสวยซากเลยขนาดนี้ ไม่น่าอัพปั๊มเลยนะฮะเออ ถ้าไม่อัพปั๊มผมก็คงไม่เป็นหนี้นะครับเออ โอ้โห เอาละครับก็สรุปแล้ว Gas Station ใน part part นี้นะจู่ๆผมก็เป็นหนี้เอาเฉยๆนะครับก็กูต้องขอลาเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ช่องเรานะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ